สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยเหตุผลที่สั่งหยุดทำหน้าที่ แม่แตงโมเคลียร์ใจ พูดหลายเหตุผลที่ต้องสั่งทนายกฤษณะ หยุดทำหน้าที่ 18 มีนาคม 65 อัปเดตล่าสุดทนายเดชา ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ที่สำนักงาน ทนายคลายทุกข์ ปมคดีแตงโมนิดา หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการเผยผลชันสูตรแตงโมรอบ2ในเบื้องต้นยืนยันไม่พบแผลที่ศีรษะกะโหลกไม่แตกและไม่มีฟันหัก คาดสรุปผลอย่างเป็นทางการภายใน2สัปดาห์ ล่าสุดแม่แตงโมพูดถึงทนายกฤษณะหลังถูกสั่งให้หยุดทำหน้าที่ โดยทนายเดชายืนยันว่าตอนนี้แม่แตงโมได้สั่งให้ทนายกฤษณะหยุดพักจากการทำหน้าที่ก่อน แต่ยืนยันไม่ได้ปลดออกจากการเป็นทนายส่วนตัวของแม่แตงโม โดยทนายเดชาให้เหตุผลในการตัดสินใจครั้งนี้ว่า ทนายกฤษณะดันไปตั้งข้อสงสัยกับตำรวจทำให้แม่ของแตงโมเครียดกับการทำงาน ซึ่งทนายเดชาเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่า แม่แตงโมให้ทนายกฤษณะหยุดทำหน้าที่ทนายความ และไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับคดี โดยเฉพาะการขัดคำสั่งของคุณแม่ในการให้สัมภาษณ์ออกทีวี ซึ่งหลังจากนี้จะมีการเรียกทนายกฤษณะเข้ามาทำความเข้าใจอีกครั้ง จากนี้ต่อไปจะให้ทนายเดชาคนเดียวดูแลคดีแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ